วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด จะเดินทางไปที่สนามบินฮาลิม เพื่อไปขึ้นเครื่องที่ยอกยาด้วยรถไฟความเร็วสูงจากเมืองบันดุง ไปชานกรุงจาการ์ตา โดยหลวงพ่อเจ้าคุณ เอาซอสมา First class อ่า ไป <coughs> อืมนั่น อืมเอา คิว อาร์ code มาเปิด อืม เนี่ย มาสุกเนี่ย เออ อืม อ่า แต่มากาซี <laughs> ฮะ เออนั่น เป่าปิดปิดแล้ว เป่าปิดปิดแล้ว นะ ไป โอ้ หัวจรวดมาแล้ว ได้บ่ครบบ่
ถึงชิงกันเชียนเถอะแล้ว
เออ มา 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 เออเนี่ย
อันนี้ซื้อมาให้ผมบอก ครับผม
อืม โอ้
ฮะ
เอา ปิดแม่ ปิดแม่ตุ๊บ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 
โอ้ ผู้สาวคนมาผู้สาว
เออโอ
โอ้ยมีผู้สาวไป้อีกนาทีที่
ย พูดด่าอ้วนอ่ะพูดด่าโอ้ย ติ๊บอย่างเดียวเลย มากับเศรษฐี
โอ้
จะตกเครื่องบินไหน
ติดอย่างเดียวเด้
เออ
ในนี้ให้ได้ไหม
ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
ได้
เออ
มีกล้องอยู่มั้ง
อาบัต
เออ จับมือ จับมือ
เป็นอาบัตเป็นอาบัต
เออ อ่า เลเวลทู
ที่นี่อ่ะ
เออหมดเลย ไป อืม มาพี่ มา พูดอ่ะบ่มันมองเดียวเด้นี่ ฮะ เออ ปีดปีดมาเบียเห็นบ่ป่านบ้านนอกเขากรุงไว้นะ Kereta api Kereta พาเออ ให้หลวงพ่อลงพี่
ให้ให้หลวงพ่อไปนี่
เออ
ลงแล้วก็เดิน
เออ
เดินไป
อืม
สอง
คน เอ้า คือบ่ลงถึงพี่รถ
มันบันได
บ่ บ่ อันเว้าพื้นนั่น เฮาคือบ่ลงพี่รถ
มันอยู่ทางบันไดอันนี้มันลงบันไดเลื่อนสันนี่
บ่โอ้ อันใดเลื่อน เออ หาจ้ะ
เข้าใจ
อืม
บันไดเลื่อนผู้เฒ่าไหม
เข้าใจเข้าใจเออ เออ เออ
สัญญาลงบันไดกันนะ
เออย่างพี่แล้วเฮาไปผู้เฒ่าไปพุ่นเด้อผู้เฒ่าไปพุ่น คนสูงอายุ
ไปมามึง
อันนี้บันไดนี่คนหนุ่มเขาจะมาพี่ อ่า ไปคนละทาง เออ ไป เฮ้ย เอ้า โอ้มีแต่ตอนมาเนาะตอนเมื่อว่าได้ขี่แต่ ฟังหนึ่งหัน เดิน เดินลงอันนั้นบันไดเลื่อนอยู่ทางโน้น เมืองบันดุง ปาดาลาลัง
เข้าขึ้นในขบวนที่สองไปนู่นข้างหน้า
อันอะ ขบวนที่สองพูดบอก อ๋อ ขบวนที่สองขบวนที่สอง
อ๋อพูดแล้ว
อะ บอก อืม is for
ถ้าแต่ยางคุณรู้ถึงกันว่า
train express from Bandung to Halim in Jakarta
มันจังหวะมันรวดเร็วกับขึ้นขึ้นขบวนไหนก็ได้
ยังบ้านนี้
ขึ้นโบกี้ได้ก็ได้แต่ยาง
เออ มาพี่มาขบวนที่สองพี่มา อย่า แลนปื๊ดมาเลยเด่น <laughs> นี่ คา one two four eight กระตะ ปาดาลารัง ปาดาลารังอีสา วู วิดิสโมเซอร์ พบกันใหม่โอ้โอ้มีภาษาไทยพร้อมด้วยนี่เด้ พบกันใหม่นี่เวเซส
อืม
อ่า Sampai jumpa นี่ภาษามาลายู see you นี่ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ โอ้มีหลายภาษาไปภาษาเวียดนามก็มี <laughs> นั่นไปแล้ว มา ไปแล้วอันนี้บ่แม่น ปืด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  ย่า พ่น
Mohon perhatian demi keselamatan dan ketertiban
ซัมมา
คนซื้อชามาถ้า
bersama
เอาบ่
bagi para penumpang.
นะ
ชาไทยวะ
ประชาชนอยู่ตาม อืม
Mohon perhatian kepada petugas yang berada di pintu kedatangan. Kereta api cepat nomor
เจปัดนามเก
G satu dua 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 dari Tegaluar Summarecon menuju ke Halim akan segera tiba di stasiun.
สุมาเร กอน ฮาลิม ฮาลิม
Kereta api cepat akan
ดีกา
Assalamualaikum.
Berwarna biru di depan area peron dua. Terima kasih.
Terima kasih. Nah, terima kasih lah.
กระโตย
Oh, กากไว้ โอ้โหโห สถานีรถไฟความเร็วสูงจากบันดุง ฮาลิมไปสู่ อ่า จากเปิดดาราลังบันดุง ไปฮาลิม ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที Is for K C K C I C อ่า อ่า มา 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 เปิด ขึ้นรถไฟแล้ว ไป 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 โอ้โห ถ่ายรูปจังก้าเลย โอ้โห ที่ปรึกษาเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เอา ฮะ เอา ถ่ายเพิ่นแน่ ถ่ายเพิ่นแม่ เออ อ่า ถ่ายเพิ่น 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 เออ <laughs> เออ ไป อ่า
Penumpang yang kami hormati, kereta api cepat
ตารามาติ
nomor G satu dua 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 dari Tegaluar Summarecon menuju ke Halim akan segera diberangkatkan.
เค เคเค อ่า Ya, makasih.
Penumpang yang masih berada di area peron
Makasih, Pak. Ya. Hmm.
dimohon untuk segera memasuki rangkaian kereta api cepat.
Masuki. Ya.
Perhatian dan kerjasamanya
Makasih ya.
ucapkan terima kasih.
Terima kasih. Selamat pagi, terima kasih pada. Ah, ไปไปไป อืม อู้วู้วู้ อืม ไปเลยนอนไปเลยบาท สามสิบนาทีถึง อืม
เขาบ่ได้บุกที่บ่ครับอาจารย์
บอบอบอ ไม่ปัญหาเอาไว้ทั้งใต้อะไรก็ได้เอาไว้ใส่ก็ได้ ฮะ
แปดแปด
บ่
แปดจะนี่
เอาพี่
แปดที่อยู่เลยอาจารย์เลย
อ่าฮะ เอา บ่ <coughs> คนคนแน่นติ
ต้นเนี่ย
อย่าอย่าอย่าเมาเลียดเมาเลียด อือหือ อ่า เศรษฐีเพิ่นพาสำรวจ พาสำรวจโบกี้เอา โบกี้ที่ห้าเศรษฐีเพิ่นจะพาไปเลี้ยง โอ้ไก่ตัวนี้เนาะไป
เออเปิดอัตโนมัติ
เอออัตโนมัติดิ
เนี่ยให้ยืม
<laughs> เมาเลียดยาปะ
ยางเข้าไปพอดีฮอดจบจ่า
นะ
นะ
เมาเลียดเมาเลียด
โบกี้หาโบกี้หนึ่งครับ
อืม
เอามาแค่นี้เหรอ
เออมาแค่นี้แหละ
คนเขาไม่มากันเหรอ เสียตังค์
โอ้โห current speed มันน่ะเห็นบ่สามร้อยกิโลสามร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง สามร้อยกิโลสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงน่ะ
พ่อสิเลย โอ้พ่อสิเดนอนย้อน
บ่แล้ว
ยี่สิบห้า
สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห นี่เนี่ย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 โอ้โห
โอ้ beautiful
Selamat pagi. Apa ada?
you pay you pay
Ada?
อ่า I I I เดี๋ยวจะ
Hah?
pay you
<laughs> Is mau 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 Hah? Mau apa? Hah? Mau apa? เออ อันนี้มี bogie number five อ่ามามาใส่เลยใส่เลยเสีย
Tea hot มีไหม tea hot
นะ
tea hot
tea hot tea hot tea อ่า
hot tea one
panas teh teh panas อย่า
เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
ได้จะให้เหรอ
เดี๋ยวจ่ายให้ รวมเลย โนว่า
อ่าอืม อันนี้เป็น cabin of
แม่ไปฝากใครมา
อ่า
ไม่แล้วเขาไปกินหรอ
อ่า มามาแล้วของเขาใจแม่ใจแม่
ถ่ายกับผู้สาว
ใจแม่ โอ้โห ถ่ายกับผู้สาวแต่ไป
อ๋อ
อ่ะจะเอาอะไรจะเอา
เอาทูบไปฝากกับ
เออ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 อ่าได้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 อืมได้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 อันนี้ได้บอกบทกุจิ
เอาวะ
อืม
อันนี้อีกเว้ย
เออได้ได้ได้แต่อืม
ได้เลยเด็กตา
เฮ้ย
ชีสดีกว่าชีส
อ่ะ เอาอะไรบ้าง
เข้าใจ
นะ
นี่นี่จะพ่น
เออเอาแม่แม่
จะพ่นแล้วกิน
KitKat
จังโม
นี่เฟสชแมนโอ้นี่ก็เอาไปแน่โอ้ตัวละอังยินอะดะอ่ะนี่
โอ้อันนี้ก็มีขายอยู่ในนี้พร้อมครับ
ที่นี่ เออมีนั่นแหละมันยาเป็นยาได้
โอ้
แล้วมันมีแล้ว เออ อันนี้ด้วยได้
ครับ
อืมใช้เลยใช้เลย โอ้โห ถ้าไม่ใช้ตังค์นี่นอนไม่หลับเลย เอามาเอามา อันนี้สองอันรถอ่ากาแฟอะไรบ้างมีกาแฟ
เอาอาจารย์สั่งอะไร
ฮะ
ไม่สั่ง
อะไรมีอะไรบ้าง Roses Beverage โกปิอ่าเฮาสั่งกินได้เด้เฮาหูจักภาษา <laughs> Ya sebentar ya.
Pakai gula?
Hmm, nah,
Pakai gula?
ya, tidak. Tidak mau. เออ Kereta cepat dua
เอ๊ะ
อ่า tiga puluh menit
ยิบ
อ่าอ่า tip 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 อ่า
เฮ้ยถือให้จะคุณแก้วนะ
อืม โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา แค่สามสิบนาที เร็วไป
ถ้าเหลือแล้วเป็นแรกเงินนะมี
อ่า อ่าอ่าอ่าได้ไม่ยากหรอกเดี๋ยวจัดการให้ โอ้ นี่อาดา Banyak tawakan juga ya.
เอาแล้วสั่งเอาบอกเลยเลี้ยง
Ah.
จีเรียกเรียกเอง
Oh, as a he the rich from Thailand from Thailand is for the give you
ทุกคนเลย เลี้ยงทุกคนเลยจะเอาอะไร เออ
ah give you <laughs> Tidak apa-apa ya. Ah, never mind, never mind. Bye, bye.
โอ้
Eh, terima kasih ya semuanya ya. Ya. Ah, makasih, makasih.
อันนี้พอใจ
Ah. เอาถืออย่าลืมเด้อไปเอาจ่ายหมดแล้วยังเนี่ย
ได้หยิบหยิบ
ฮะ ฮะฮะโอลี่
คิดตังค์ยังคิดตังค์ยัง
เออ ya ya ya.
เอาเลยยัง
Uh, udah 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 semua. Ah, ya ya ya. Terima kasih ya. อืมอ่ะโอ้โห
มากาซี่นี่คือขอบใจป่ะครับ
ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อ
อ่าโอ้โห
อะไรเกี่ยว
เลี้ยง <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามากกับเศรษฐีเนี่ย
ดูท่านสิ่งนี้น่าจะอร่อยก่อนได้เลย
ฮะสิบท่านเดชแล้วเด้
ว่านี่น่าจะอร่อยก่อน
อกลับมากระชีพอ่ะยาโอ้โหอืมอืมอืมซื้อกาแฟได้กินไปเฮ้ยอืมอืมอืมอ่าครับอ่า
ไก่เดิม
โอ้โห
ของงานสองครั้ง
ฮะห้องน้ำบ่เข้าบ่
ของงานแบบ
ฮะบ่เข้าห้องน้ำเบิ่งบ่ Three three hundred forty kilometer per hour สามร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง Current speed สามร้อยเก้าสิบเก้าที่เก็บของเหมือนเหมือนเหมือนของลาวมั้งลาวล้านช้างไหมนี่สามร้อยกิโลเมตรเด้
เราเราไม่มีที่เก็บของนะ
สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ไม่มีที่เก็บของไม่ใช่ห้องน้ำ
เออมี
สาวงามมาอยู่ไอ้กี่เด้
โอ้ย
ใช่
บ่ทันได้ปวดเหี่ยวซ้ำ
แน่
<laughs> เสียเสียไปเลี้ยงบัดเลยเต็มตู้เลย
เป็นไงเป็นไง
มาเที่ยหน้าเลยห่วยหลวงพ่อเบิ่งสิ
สาวนู่นนะ
เจอบอกกัน
Melanjutkan perjalanan dari Stasiun Halim,
ฮาริม
tersedia layanan L R T Bekasi Line menuju Bekasi Barat,
บากาซีบารัต
Jatimulya,
ทำบุญออกพรรษา
เอา
Kuningan hingga
ผม เคย
บา
Dukuh Atas,
ผมเคยทดลอง
กาซี
แล้วนั่ง
yang dapat diakses melalui Skybridge Stasiun Halim.
มาลงตรงนี้แล้วก็ ต่อรถไฟ ลอยฟ้านี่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 
Tersedia bus Transjakarta Stasiun Halim
รางมันอยู่เนี่ย
อ๋อ
dan ojek online dari Tugu
อ๋อ รถไฟธรรมดา
รถไฟในเมืองใช่
Barat Stasiun Halim.
ไฟแต่เป็นเป็น รถไฟฟ้า
แบบบี
Sampai jumpa di perjalanan
ที เอส บ้านเราอ่ะ
เอาก็
berikutnya.
เป็นรถไฟฟ้า
Terima kasih.
ก็ไฟฟ้านั่นแหละ
เออ
อ่ะ
Dear passengers,
ก็นั่งแล้วเนี่ย
เขาก็ เซาตัวน้อยๆนะครับ
bus will arrive at the final station,
นี่อาจารย์พระครูมางวดที่แล้ว
อ๋อ
Halim Station.
พา พาทดสอบนั่งไปสนามบินกัน
All passengers are kindly requested to alight.
จากวัดพุทธเมตตา
Please take all of your belongings with you. Please do not
เออ
มา
litter on the track.
ในจาการ์ตานะเราไปลุยแบบ
Kindly put the trash in the rubbish bin provided in the gangway connection.
ไม่มีใคร มีโอกาสแบบเรา หรอก
For those of you who
อ่า
พวกพุทธเมตตา
continue journey from Halim Station,
ที่กระทาย
L R T Bekasi Line is available
ฮะ
ตั๋วขา
to Bekasi Barat.
ขาเดียวแล้วตั๋วไปนี้สำหรับ สแกนออกเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็จบแล้วก็จบ
ถ้างั้นก็ออก ก็ออกไม่ได้
แล้วก็ทิ้งได้แล้ว
ก็นั่งนั่งกลับได้ไหมบัดนี้แต่ว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เนี่ย
ซื้อใหม่
เห็นได้ terminal จะเป็น terminal อีกแล้ว
ไม่ได้
อ่า
ถ้าแบบนี้ได้ คือ ถ้าไม่ออก
อ่าเอาสมมติว่าไม่ออก
ถ้าไม่ออก
เออ
ครับ ถ้าไม่ออกก็
หืม
อันนี้ไม่ได้หรอก
เอาคิดว่าไม่ออกบท
มีที่นั่งเหมือนเดิมไง เวลาเขาจองเขาต้องมีที่นั่ง
อืม
เออ
Mohon perhatian,
โอ้แม่น น่ะเนาะ
pintu yang akan
เขาก็
เออ
dibuka adalah pintu sebelah
ต้องไล่ออกอ่ะ
เออเขาต้องไล่ออกให้เบิดซะก่อน
ยามก็ต้องไล่ออก
Nya kereta.
สักครู่เดี๋ยวนี้มันก็เดินหน้าไป ไปเรื่อย
Pintu sebelah kanan akan dibuka.
ใช่เลยนะบอกกัน
Mohon untuk tidak bersandar di pintu kereta.
อืม
Hati-hati saat melangkah, perhatikan celah antara peron dan kereta.
จะซ้ำนี่
Attention please. The doors on the right side will be open. Please stand clear of the doors and mind the gap between the train and the platform.
Official
Thank you. Salam. Wus wus wus.
เขาลงสถานีไหนสถานีนี้วะ
Yes.
นี่ละนี่สถานีนี่แหละ
อืมอ้าวมา
นี่รถไฟเข้าในเมืองเลยอยู่ตรงเนี้ย
อ่าเตรียมตัวบัดนี้เสียบเสียบ
ออกลงจากนี้ก็ต่อมานี่นั่งรถไฟเนี่ยเข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองเสร็จก็ไปต่ออีกสายนึงไป
อืม
สนามบิน สนามบินหลักสุโกโนฮัตตาทางนู้น
อืม
ไปจ่อง ที่ที่ที่เราไปไม่ใช่
อันนี้มีว่าหรอมันเบียร์ไปก่อน
ที่เราไปไม่ใช่สนามบินหลัก
บ่เบิดแล้ว
ฮะ
พระครูที่ไม่ใช่สนามบินหลัก
ไม่ใช่ครับสนามบิน
ไม่สนามบินรองเด้นี่
รอง
ถ้าเป็นเราก็เราก็ดอนเมืองล่ะ
สนามบินรอง
อืม
สนามบินไหลสุจาการ์ตาครับ
สนามบินฮาริม
อยู่บ่มันบอกกันอยู่เด้ล่ะ
เออ
เออ เห็นมันบอกกันอยู่
เห็นมัน
เดี๋ยวนะนั่งกันอืม
เขาจะเตรียมรถเข็นมารับอยู่
เออนั่งกันผม เดี๋ยวจะไปสำรวจกัน อืม อืม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่า stop stop เขานั่นอยู่ได้เห็นเขาบอกกันอยู่ได้หรอเห็นเขาบอกกันอยู่พิเศษอยู่ อืมเดี๋ยวก็จะมารอ เอออืม อืม <coughs> ไปกาแฟ ฮะ Five million passenger twenty four thousand หืม ไป
Selamat datang di Stasiun Halim. Setelah Anda turun dari kereta,
สตราอันดา
mohon untuk keluar dari stasiun melalui pintu keluar. Jangan melewati garis pengaman di kedua sisi peron. Perhatian kepada penumpang yang membawa anak-anak untuk selalu mengawasi serta berhati-hati dengan celah antara kereta api dan
ไปล่ะลงใส่ล่ะ
Dear passengers,
ฮะ
thank you for choosing us as your
ลงใส่ ไปพุ่นบ่หลวงพ่อไปพุ่นบ่
Welcome to
พุ่นเด้เขาจะไปพุ่นเด้
เขาไปพูด
เออ
เข้าไปนั่งกันได้
ไปไปน้ำกันพุ่นละ
สะดวก
อืมมันสะดวก พุ่นไปลงพุ่นเลยเออเขาจะไปลงลิฟต์เขาลงนี่ก็ได้เขาลงนี่ก็ได้
บ่ได้บ่ได้
ฮะ บ่
And please mind the gap between the train and the platform edge.
ดุงดิงดุงไป เออ Water Supply Agent ฮาริมเวิร์กช็อป ตัวนี้เวิร์กช็อปตัว เอ้าคือไงก็กันเหรอ
แนวบวกใส่เลย
อันไหนก็
มีแนวบวกใส่ใส่ไฟ
ว้ายเกาะใส่ไปเรื่อยๆแล้ว อันนี้ฮะ
เพราะอันนี้มีแนวทาง
ยีละลังมาซุป ก็ว่าสั่น ลงทางใต้มาเนี่ยขึ้นรถ
รถไฟจีน
ฮะ
รถไฟประเทศจีนเนี่ย
แม่ละรถไฟกินนะไม่เห็นเลย คือเล่าเดี๋ยวแล้ว แล้วไม่จากอันนั้นวะ กว้างขวางบ่บาดเด้ หืม โอ้ไม่ยังนี่
สกายบอก
<laughs> สกายวอล์กเลย โอ้มีกระจก
ย่างวน
เหรอ อ่า
อารมณ์ฟอง
<coughs> ฮะเด้คุณ
อะไรเนี่ย
คนคนพิการอ่ะ เอาไปแล้ว โอ้ไป
โอ้
คนนะ คนละขั้นได้ดิ นะ คนละขั้นได้ดิ คนน่ะเงาเลย โอ้มันสามร้อยสามร้อยเมตรที่บ่ได้ไหม ฮะ ขั้นนี่ไหม
ได้หรอ
ฮะ
ก่อนเลยอ่ะ
อีกคนนึง ไป
เออไปไปไปน้ำไปน้ำลงคอ
ไปด้วยกันนี่แหละ
ไปน้ำกันไปน้ำกัน เอ้าคือเงากว่าขั้นนี่ฮะ
เอาก็บอก
เงากลัวดิเจ้านี่ ฮะ เหี้ย ย่างมาสุดพี่เนาะ <laughs> โอ้เสียคือย่างซ่าแท้เสียไป <laughs> ลิฟต์กลัว elevator to exit from ดิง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 
Mohon perhatian demi keselamatan dan ketertiban bersama bagi para penumpang yang baru tiba dan masih berada di area peron tiga, dimohon untuk segera
มหันประหเตียน ติกะ สาม เออ
meninggalkan area peron tiga. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih.
Terima kasih.
Dear passengers,
Dear passengers.
for your safety, passengers on the platform, please leaving the platform area.
นี่ซุมคนงานอยู่นี่
Thank you for your